สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ เล่นว่านอ่านตำราตอนนี้ก็มาถึงตอนที่ 6 แล้วนะคะ อย่างที่เราบอกเอาไว้ว่าเราจะไล่จากตำราที่เรา มีอยู่มีข้อมูลอยู่ต้นที่ จากตำราที่เก่าที่สุดนะคะ เพื่อที่จะได้ง่ายดีว่าเรา ไล่ไปแล้วมันจะซ้ำไม่ซ้ำอะไรยังไงนะคะ มันก็ต้องมี ตำราหลักแล้วหลังจากนั้นก็ค้นเพิ่มเติมในตำราอื่นๆนะคะ ในตำรานี้พูดไว้ว่ายังไง ว่านตัวที่ 6 นะคะ ว่านนางมาคะวดี ใบเขียวก้านเรียวต่อต้นปีจึงมีดอก อ่านผิดชีวิตเปลี่ยนเนาะแค่เว้นวรรคผิดชีวิตเปลี่ยนอะเอามาอีกรอบ ว่านนางมาควดี ใบเขียวก้านเรียว ต่อต้นปีจึงมีดอก ใบนั้นดุจใบโพฤาษี เมื่อผ่าออก ในขาว ต้นและใบเท่ากัน เงานั้นเท่าต้น ถ้าเป็นฝีฝนทาดีนัก เอาอะไร เอามาแกะเป็นรูป พระ พักควัมอุ้มท้อง เอาคาถานี้เสก สุขยะโค คันธานัง สุขโต สุนทรัง ปัจจะคัมปาริวัง พิจะ กะพะโรวะสิสะสิวัง พิกะพะโลวันนมาคินะคะมะโต เสกให้ได้พันคาบ เอาไว้ที่สูงเป็นเสน่ห์ดีนักแล เหมือนตึบดีไหมคะ เนี่ยคือวิธีการอธิบายของคนโบราณเนาะก็ด้วยยุคนั้นสมัยนั้น แต่เราก็ไม่ว่ากันหรอก เพราะอย่างคนทุกวันนี้ก็ยังมีคำอะไรมากมายที่คน วัยแบบเราก็ไม่เข้าใจ คือทุกยุคทุกสมัยมันก็จะมีภาษาเฉพาะช่วงเวลานั้นๆ เฉพาะสมัยนั้นๆ ที่เขาสื่อสารกันเข้าใจ พอเราซึ่งเป็นคนคนละยุคคนละสมัยกับเขาอะ มาอ่านภาษา ถ้อยคำที่เกิดในยุคสมัยที่ไม่ใช่สมัยเราอะเราก็จะต้องงงบ้างมันก็เป็นธรรมดานะคะ มันไม่ได้แปลว่าดีหรือแปลว่าไม่ดี เพราะทุกวันนี้เราก็ยังไม่เข้าใจของ ภาษาของคนในสมัยนี้ อีกมากมายเลยคือศัพท์ใหม่ๆมันบัญญัติขึ้นมาได้ทุกวันเพื่อการสื่อสารของผู้คนในยุคใครยุคมันเนาะ อ่ะเรามาดู จุดสังเกตว่าต้นเนี้ยนะคะอันดับแรกชื่อว่านางมาควดี นะคะใช้ตัวสะกดใช้คำแบบนี้เลยอ่ะใบเขียว บอกอะไรเราบ้างใบเขียว ก้านเรียว ต่อต้นปีจึงมีดอก ใบนั้นดุจใบโพฤษี โพฤษีคืออะไร เมื่อผ่าออกในขาวอันเนี้ยเราคิดว่าน่าจะเป็นหัว ต้นและใบเท่ากันก็คือ <laughs> นะ เงานั้นเท่าต้น ถ้าเป็นฝีผลทาเด่นนั่งในอันนี้คือสรรพคุณทางยาสมุนไพรเนาะ แล้วก็มีการเอาแกะมาเป็นรูปพระ ภควันอุ้มท้องพระภควัมเนี่ย ก็คือพระสังฆจายนั่นเองนะคะแล้วก็เสกด้วยคาถา 1,000 จบแล้วก็ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือเอาไว้ที่สูงเป็นเสน่ห์ดีนักแลอย่างน้อยเรารู้ที่ตั้งแล้วนะว่าว่านตัวเนี้ยเอาไว้ที่สูงเพื่อให้เป็นเสน่ห์ อ่ะ คือเดี๋ยวขอเฉลยนิดนึง ว่านนางมาควดีนะคะ เป็นตัวหนึ่งที่ต้องถือว่ายังคงมี ต้นจริงปรากฏอยู่ในปัจจุบันเราจะบอกได้เลยว่าตำราเล่มนี้ไม่ถึง 50% ไม่มีใครหาต้นจริงตามตำราได้แล้วอันเนี้ยต้นเนี้ยโชคดีที่ยังคงมีต้นจริงปรากฏอยู่ในปัจจุบันนะคะมันก็เลยทำให้ค่อนข้างยากในแง่ไหนยากในแง่การค้นคว้าเพราะว่า7เล่มนี้นะคะ จะมีว่านตัวนี้ทั้งหมดเลย <laughs> ก็จะเหนื่อยนิดนึงนะคะ แล้วก็ จริงๆแล้ว ว่านนางมาควดีก็คือต้นนี้หรือที่ในปัจจุบันเรียกว่าว่านมหาโชคนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆดูวิวัฒนาการว่าจากว่านนางมาควดี สุดท้ายมากลายเป็นว่านมหาโชคได้ยังไงนะคะอ่ะมาดูตำราเล่มที่2ของหลวงประพัฒน์ ตำรากบินว่านนะคะ ท่านพูดถึงว่านตัวนี้ว่ายังไงคืออยากจะบอกว่าตำราเล่มที่2เนี่ย จะลอก41รายการของตำราเล่มแรกมาเกือบเป๊ะๆแล้วก็ขยายเพิ่ม จากข้อมูลอื่นๆนะคะมาอีก100กว่าชนิด นะคะเพราะฉะนั้นถ้าอันไหนที่มีในตำราเล่มหนึ่งอะเล่มที่2อะ คำอธิบายจะคล้ายกันมากแทบจะเหมือนกันทั้งหมดเลย อ่ะเรามาดูตำราหลวงประพัฒน์ว่ายังไงเห็นไหมคะ ว่าเหมือนกันมากว่านางมังควดีการสะกด จะต่างกันนิดนึงเนาะ อันนี้ วะไม่มีสระอะ อันนี้ วะมีสระอะ ก้านเรียวใบนั้นเหมือนใบโพฤาษีต้นปีจึงมีดอก เมื่อผ่าออกเนื้อขาวต้นแลใบเท่ากันเงานั้นเท่าต้นใช้ทาแก้ฝี เห็นไหมคะ อ่านเอาเองเนาะ ตกลงก็คือ เกือบจะเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะคะ อ่ะเรามาดูตำราเล่มที่3ตำราดูว่านและพระเครื่องพระบรมธาตุ พูดถึงว่านตัวนี้ว่ายังไง ตัวสะกดแบบเดียวกับเล่มที่2นะคะว่านนางมาคาวดีมีสระอะตรงวอแหวน มีลักษณะใบสีเขียวเหมือนใบโพฤาษี ก้านเดียวต้นปีจึงมีดอกถ้าผ่าหัวออกเห็นไหมคะเพิ่มคำว่าหัว2อันแรกไม่ได้บอกว่าผ่าอะไรออกถ้าผ่าหัวออก ดูจะมีสีขาวต้นกับใบเท่ากัน เง่าว่านนี้ใช้ฝนทาแก้ฝีทุกชนิดถ้าจะทำให้เป็นเสน่ห์ให้แกะเป็นรูปพักควัม อุ้มท้องหรือสังขจายอันนี้เริ่มอธิบายแล้วนะคะว่าพักควัมก็คือสังขจาย เสกด้วยคาถานี้คาถายังคงเป็นคาถาเดียวกัน บูชาไว้กับบ้านหรือร้านค้าขายดีเป็นเสน่ห์ ค่ะอันนี้ก็จะมีความแตกต่างบ้างนิดหน่อยนะคะ ผ่านไปตำราเล่มที่3พอมาถึงตำราเล่มที่4ตำราคุณลักษณะและวิธีปลูกว่านของนายเลื่อนเลาหกาญจนะ อันนี้ท่านก็บรรยายเอาไว้1หน้ากระดาษ นะคะ อย่าลืมว่าตำราเล่มเนี้ย ก็ จะเป็นการรวบรวมข้อมูลจากตำราเล่มเก่าๆก่อนหน้านี้ประมาณ กี่เล่มนะ รวบรวมเอาไว้9เล่ม นะคะ ก็คือเล่มลักษณะว่านในชิตวัฒนะหรือเล่มแรกที่เราเอาเป็นเล่มหลักที่เราจะไล่ตามตำราเล่มนั้นเล่มที่2ก็คือตำราหลวง ตำรากบินว่านหลวงประพัฒนะคะ แล้วเล่มที่3ตำราพันว่านยา108อย่างของสส อันนี้เรายังไม่เคยเห็นเล่มจริง ตำราเล่มที่4คือคู่มือนักเล่นว่านของรอมหาจันทร์อันนี้เราก็ยังไม่เห็น ตำราเล่มที่5นะคะตำราสรรพคุณยาไทยว่าด้วยลักษณะกบินว่าน ไพฑูรย์ศรีเพ็ญอันนี้รู้สึกเราจะมีนะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าเล่มนี้จะพูดแค่สรรพคุณยานะไม่บรรยายลักษณะนะ เดี๋ยวเราขออนุญาตค้นในวันหลัง ตำราดูว่านและพระเครื่องก็คือเล่มนี้ ตำรากบินว่านของพยอมอันนี้เราไม่มี ตำราวิธีปลูกว่านและดูลักษณะว่านสิริจิตโตอันเนี้ยเราเคยเห็น ไฟล์ PDF นะคะมีข้อมูลอยู่ไม่เยอะ ตำราว่านวิเศษอันศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ชั้นหาวิธีนี่ก็คือเอามาจากเล่มนี้ นะคะ9เล่มเพราะฉะนั้นตำราของอาจารย์เลื่อนเนี่ยก็คือรวมเอา9เล่มตามที่เราได้อ่านไปเมื่อกี้ แล้วเขาก็จะเอามาประมวลข้อมูลอะไรที่มันสามารถที่จะเอามารวบรวมได้เขาก็จะรวบรวมเอาไว้ในเล่มนี้เล่มเดียวนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าไม่มีเล่มอื่นมีเล่มนี้ก็ถือว่ามีความครอบคลุมแต่ด้วยความที่เราอยากรู้ว่าต้นทางอ่ะก่อนที่จะเอาถูกเอามารวบรวมข้อความเนี่ย มีการพูดถึงเอาไว้ว่ายังไงซึ่งมันสำคัญตรงไหน สำคัญตรงที่ถ้าคนรวบรวมจับผิดต้นผิดตัวมารวมกันน่ะมันจะกลายเป็นยำมั่วไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นต้นทางเขาพูดไว้ว่ายังไงอ่ะอันนั้นคือความถูกต้องที่สุดในยุคสมัยนั้นถึงแม้ จะสั้นคำบรรยายจะเข้าใจยาก แต่ พอเอามารวมเนี่ยค่ะถ้าไม่ใช่คนที่แม่นจริงๆหรือว่ารู้จักต้นไม้จริงๆอ่ะอาจจะเอาต้นหนึ่งมารวมกับอีกต้นหนึ่งแล้วทำให้เกิดอาการ ผิดเพี้ยนไปจากสรรพคุณหรือจากลักษณะจริงๆก็ได้นะคะนี่เราไม่ได้หมายถึงตำราเล่มนี้นะแต่เราหมายถึงการรวบรวม อื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นดีที่สุดนะก็ดูต้นทาง ประกอบกันกับที่เขารวบรวมนะคะว่ามันสอดคล้องกันยังไงอ่ะท่านพูดถึงเรื่อง ว่านนางมาควดีเห็นไหมคะว่าสระหายไปเลยหรือว่านมหาโชคจะเห็นว่าว่านมหาโชค เริ่มเกิดขึ้น ในตำรานี้ก็แสดงว่าจะต้องเป็น1ใน9ตำราที่เขารวบรวมมาที่เรียกว่าว่านมหาโชค ว่านนี้เป็นว่านสำคัญและหายากมากอีกว่านหนึ่ง ปลูก เลี้ยงเอาไว้ก็ยากเข้าใจว่าคงจะนิยมเลี้ยงกันมาตั้งแต่สมัยพระนครศรีอยุธยา ยังเป็นราชธานีอยู่เหมือนกัน แล้วจึงเป็นมรดกตกทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้ เก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีเลยเนาะ ลักษณะใบเขียวเป็นมันก้านเขียวเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายให้ดูเลยนะคะ ใบเขียวเป็นมันอันนี้อาจจะดูไม่มันนักแต่ว่าจริงๆถ้าจะสะท้อนแสงนะคะพอดีอันเนี้ยแสงมันจะนั่นถ้าสะท้อนแสงเนี่ยเราจะเห็นความมันวาวของเขาเลย ใบเขียวเป็นมันก้านเขียว ใบมีส่วนคล้ายใบพลูก็คือเป็นลักษณะของใบรูปหัวใจ หรือใบโพฤษี หัวกลมๆเนื้อข้างในหัวมีสีขาวคือว่านกลุ่มนี้ก็จะหัวมันหัวหอมหัวใหญ่อะค่ะ ออกดอกในเวลาต้นปีคือในเดือนอ้ายเดือนอ้ายหรือเดือนหนึ่ง หรือเดือนยี่ครั้งเดียวหรือว่าเดือนสอง ต้นและใบเท่ากัน เงาก็เท่าต้น ดอกสีขาวคล้ายสำลี สีของดอกนะคะ จะคล้ายสำลี ก็คือกลุ่มนี้เขาจะมีอยู่5ตัว เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ว่านกวักทั้ง5ตัว เอาไว้ ข้างบนคลิปเนาะ ต้นและใบเท่ากันเนี่ยคำต้นและใบเท่ากันก็หมายถึงว่าความยาวของใบเนี่ยค่ะ มันจะ เท่ากันกับความยาวของต้นจริงๆ อันนี้มันคือกาบใบ คือก้านใบเนาะ เป็นลำต้นเทียม ประโยชน์ทางยา มีคุณเป็นยาบำรุงโลหิตให้งาม เอาหัวฝนกับเหล้าทาฝีต่างๆดีนัก หายขาดทุกอย่างเลย แต่จริงๆเราก็ไม่สนับสนุนให้ใช้ทางยาหรอกค่ะ เพราะว่าถ้าสรรพคุณแบบเนี้ยมันมีตัวอื่นให้เลือกเยอะแยะ แล้วก็ถ้าใช้หัวมันอ่ะ มันก็เสี่ยงที่ทำให้ว่านสูญพันธุ์ และอยากจะบอกเลยว่ามหาโชคต้นแท้ตอนเนี้ยก็เริ่มหายากขึ้นทุกทีแล้ว ถ้าจะทำเป็นของในทางเสน่ห์ให้เอาหัวว่านมาแกะเป็นรูปผ้าพระควัมอุ้มท้องแล้วเอาคาถาต่อไปนี้เสกคาถาเหมือนเดิมนะคะ เสกให้ได้1,000 ครั้ง แล้วเอารูปนั้นตั้งไว้บนที่สูงเป็นเสน่ห์ดีนัก บูชาไว้กับบ้านหรือร้านค้าขายของดีมาก คนโบราณเขาก็หาวิธีที่จะขายของดีเหมือนคนยุคปัจจุบันเนาะไม่ได้ต่างกัน อ่ะ ต่อไปเป็นตำรากปินว่านร้อยตรีสวิง ท่านพูดถึง ว่าน นางมาควดีว่าจะเริ่มเรียกว่าว่านกวักเลยนะคะ ว่านกวักนางมาควดี ลักษณะลำต้นเป็นกาบ ก้านยาวพ้นดิน ใบคล้ายใบพาย พื้นใบมีสีเขียวอ่อนที่หน้าใบมีลายเป็นเส้นเห็นชัด ที่โคน ปีกใบเป็นหู หัวเหมือนหอมหัวใหญ่ ปลายใบไม่แหลมงุ้มมาก ส่วนดอกนั้นเหมือนกวักพุทธเจ้าหลวงทุกอย่างผิดกัน ที่ตอนใต้ของดอกมีเขียวอ่อนและกลีบไม่บานมาก คุณสมบัติเช่นเดียวกันบางคนเรียกว่ากวักใบพาย มันออกไปกวักใบพายเลยนะ เราจะเห็นว่าเล่นว่านบางทีมันก็น่าเวียนหัวเหมือนกันเดี๋ยวเราจะอ่านคำบรรยายซ้ำใหม่ประกอบกับการดูต้นนะคะ ลำต้นเป็นกาบก้านยาวพ้นดิน ก็คือลักษณะเป็นเหมือนหอมหัวใหญ่ออกมา อันนี้เป็นวัชพืชนะคะ แต่เราไม่อยากถอน ก็มี กาบก้านยาวพ้นดินใบคล้ายใบพาย ใบคล้ายใบพาย พื้นใบสีเขียวอ่อน ที่หน้าใบมีลายเส้นเห็นชัดนะคะ หน้าใบมีลายเส้นเห็นชัด ที่โคนปีกใบเป็นหู ก็คือเนี่ย ตรงนี้นะคะเนี่ย เขาจะมีลักษณะที่จะเรียกว่าเป็นหู เข้ามานิดหน่อยนะคะ หัวมันหอมหัวใหญ่ปลายใบไม่แหลมงุ้มมาก อันนี้คือเพื่อให้ดูเทียบความแตกต่างที่เดี๋ยวอธิบายไว้ละเอียดก่อนหน้านี้แล้ว คือกวัก พุทธเจ้าหลวงอ่ะเขาจะงุ้ม เพราะฉะนั้นถ้าไม่งุ้ม จะเป็นมหาโชคหรือเป็นตัวอื่นนะคะ ส่วนดอกกลุ่มพวกนี้ก็เหมือนกันหมด นะคะ อันนี้ เล่มต่อไป กระบินว่าน108ต้องขออภัยนะคะที่มันอาจจะ ช้าบ้างอะไรบ้างถือว่าเหมือนกับเรามานั่งเปิดตำราดูไปพร้อมๆกันเนาะ อันนี้เขาจะใช้ชื่อคำว่าว่านมหาโชคเลยนะคะตำราเล่มเนี้ยก็จะมีเริ่มมีรูปแล้วแต่รูปขาวดำอะนึกภาพออกไหมขนาดรูปสีอะบางทีเราก็ยังเดาทางยากเนาะ มาเจอรูปขาวดำเนี่ย <laughs> กระบินว่าน108ของอาจารย์สมานนะคะ ว่านมหาโชคโดยลักษณะทั่วไปของว่านนี้ ใบเขียวเป็นมันลายใบ เขียวเป็นมันจัดลายพื้นใบหยาบก้านกลมเขียว ก้านเขาก็จะกลมปล็อกนะ หัวมันดังหอมหัวใหญ่เนื้อขาว ลักษณะ ตรงต้นเหมือนกันกับว่านสมเด็จนางพญาแต่ใบของว่านมหาโชคนี้ใบเรียวกว่าเส้นหยาบและแข็งกว่า ดอกสีขาวเล็กกว่าดอกว่านสมเด็จนางพญาคุณสมบัติของว่านมหาโชคนี้เป็นว่านที่บันดาลทางโชคลาภโดยตรงและจะเป็นสิริมงคลแก่ผู้ปลูกไว้ตามบ้านเรือน คือไอตัวที่มันดูยาก ก็คือว่านสมเด็จนางพญาเนาะหรือ ไม่แน่ใจว่าเป็นกวักนางพญาเล็กหรือเปล่า <laughs> ต้องยอมเลยนะเรื่องชื่ออาจจะอยู่ที่ตรงของเรื่องของหูใบอะค่ะถ้าเป็นกวักนางพญาเล็กอะหูใบตรงเนี้ยเขาจะ หนีบกันจนแทบจะติดเลยอันนี้มหาโชคเนี่ยจะค่อนข้างบานๆกว้างๆแบบนี้นะคะแต่เราอยากจะบอกว่าว่านกลุ่มเนี้ยไปไปมาๆลักษณะเขาอะมันก็จะพัวพันกันไปหมดเลยเหมือนกับมันคล้ายกันไปหมด นะคะมาดูตำราเล่มที่7ที่เรามี ตำราว่านวิเศษอันศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ชั้นหาวิธี <laughs> คือพอมันเล่นมีทุกเล่มแบบเนี้ยค่อนข้างเหนื่อยเลยกว่าจะอ่านจบ พูดถึงว่านมหาโชคหรือว่านนางมาควดีอันนี้สังเกตไหมคะว่าเป็นคอระฆังแล้วไม่มีสระ หัวกลมผ่าออกข้างในเป็นสีขาวใบเขียวเป็นมันเหมือนใบพาย ต้น ใบก้านยาวเกือบเท่ากันชอบออกดอกเดือนอ้ายเดือนยี่ว่านนี้มีเทวดารักษา ปลูกไว้ในที่สะอาดดอกมีสีขาวดุจสำลี ถ้าผู้ใดปลูกว่านนี้ไว้กับบ้านหรือร้านค้า หรือห้างร้านบริษัท ต่างๆหรือบ้าน คฤหบดีย่อมเป็นมงคลและมหาเสน่ห์แก่ผู้ปลูกไว้ถ้าจะให้ดียิ่งกว่านั้นเอาหัวมาแกะเป็นรูปนางกวักอันนี้แกะนางกวักนะคะ ลงด้วยยันหรือคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ อรหังลาภีจะลาภานังลาภะสักกาโลปูชิโตสัพเพเทวาสัพเพมนุสสา ปิยังรักขันตุมังมนุสสาเทวาทิปูชิโตอิติ ถ้าเสกได้คาถาบทนี้จนจบ108ค่าเป็นอันว่าสำเร็จ ใช้ ย่อมไปทางเสน่ห์แก่เทวดาและมนุษย์ยิ่งนักจงใช้ในทางยาจะใช้ในทางยาให้เอาหัวว่านนี้มาฝนกับน้ำสุรา ฝี108จำพวกหายขาดแล อันนี้ก็มีมุมที่น่าสนใจคาถาจะไม่เหมือนเล่มอื่นๆนะคะ แต่ชอบตรงไหนชอบตรงที่บอกว่า อะไรนะ เป็นที่รักแก่มนุษย์และเทวดาเนี่ยอะไรที่แบบระบุอย่างเงี้ยไม่รู้สิเราชอบเนี่ยเป็นเสน่ห์แก่เทวดาและมนุษย์ยิ่งนักเนี่ยอะไรเงี้ยชอบ ก็คือเรา ชอบเรื่องว่านเพราะเราหลงเสน่ห์อะไรแบบเนี้ยค่ะ คือ ใครจะคิดยังไงไม่รู้เนาะจะว่างมงายจะว่าล้าสมัยจะว่าโบราณเต่าล้านปีหรืออะไรก็ช่าง แต่คำบรรยายของ คนโบราณนะคะโดยเฉพาะบรรยายเกี่ยวกับเรื่องว่านน่ะ มันให้ความเป็น อภินิหารให้ความมหัศจรรย์ตื่นตาตื่นใจเหมือนเราได้กลับไปสู่ในโลก เหมือนใครอ่านหนังใครดูที่ชอบดูเรื่องจักรวงศ์อ่ะอย่างมีป่าหิมพานต์มีนางกินนรีมีอะไรแบบเนี้ย มันให้ความรู้สึกกึ่งฝันกึ่งจริงอ่ะ เป็นเทพนิยายอะไรที่แบบ สนุกดี เราก็เลยค่อนข้างชอบ ไม่รู้คนอื่นจะชอบหรือเปล่านะใครชอบก็ดูไปด้วยกันใครไม่ชอบก็ผ่านเลยไปเนาะชีวิตคนมันเลือกได้ <laughs> นะคะทั้งหมดก็7เล่มที่พูดถึงว่านางมาควดีหรือบางเล่มเรียกว่าว่านกวักนางมาควดีหรือว่านมหาโชคนั่นเองนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะตัด ครอบเอาแต่ละเล่มที่พูดถึงว่านเนี้ย ใส่ลงไปในคลิปด้วยเพื่อที่เพื่อนๆก็จะได้อ่านด้วยตัวเองอะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับการเรียนรู้ค้นคว้าด้วยตัวเองถือว่าเราก็แค่เป็นคนที่พามาอ่านแล้วหลังจากนั้นการทำความเข้าใจการศึกษาหรืออะไรไปก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องของแต่ละคนแล้วนะคะวันนี้ก็คงจบเรื่องของว่านตัวนี้แต่เพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากรบกวนเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนาะอย่าข้ามโฆษณาเลยค่ะ <laughs> จะได้พอเป็นกำลังใจให้เราได้มุ่งมั่นในการทำคลิปหรือค้นคว้าต่อไปก็สลับกันไปมาระหว่างว่านบ้างไม้มงคลบ้างสมุนไพรบ้างอะไรเงี้ยก็โดยอิงกับตำราเพราะว่าเราอ่ะไม่ใช่ผู้รู้ แต่เราอ่ะเป็นคนที่ชอบ ค้นคว้าแล้วก็ชอบสะสมตำรับตำราแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันเนาะ วันนี้ก็จบแค่นี้ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ